กล้องพร้อมครับ50ครับ โอ้โห ชิวๆครับ ดูบรรยากาศข้างล่างครับ ไอ้ยาไปเอาเลย วิละ ยกรอบเลย เออ จัดไปครับตั้มพันนิชครับ หนานแมวสุเทพครับ วันนี้เอารถซ้อมมานะครับหนานแมวครับ โอ้โห ดูวิวข้างล่างอย่างสวยนะครับ มาแล้วครับ นี่ดีลาหนานแมวครับ อยู่ข้างล่างครับ
ห้วยนั่นคนอะพี่
เลิกก่อน
เลิกอะห้องผมไปในห้องห้วยเลย
อ๋อเนี่ย
พวกกันนอกสีแดงอ่ะ
ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดไอ้เจ็ด
อยู่ในห้วยเลยนะ ก็เป็นล่าง
นี่ครับ อยู่ข้างล่างกันอยู่นะครับ มาแล้วครับหนานแมวสุเทพครับ มาดูครับลีลาครับ หมอโอสายอ่อนครับ นี่ครับ นี่ครับดูลีลาครับ ยกล่อมาเลยหมา ทางชิวๆครับทางชิวๆครับ นี่ครับมาครับ นี่ครับ มาแล้วครับลุงนบเหล็กในครับลุงนบเหล็กในครับ จัดไปครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  จัดไปครับ โอ้โห เอาละไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก มาเลย มาเลย นี่ครับดูตัวเล็กครับตัวเล็กครับโอ้โห สายบันเทิงครับนี่ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ หมอมาทางเนี้ยมาทางเนี้ย เฮ้ยครับ มาแล้วครับ เอกวงแตกครับเอกวงแตกครับ เรียบร้อยครับ ไปไปไปเปิดไป มาดูครับติดอะไรครับติดอะไรครับ รากไม้ครับรากไม้ครับรากไม้ครับ เปิดเปิดเปิดเลย เจอรากไม้มหัศจรรย์ครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ครับเล็กๆก็มาได้นะครับนี่ครับดูหมอดูหมอครับ ดูลีลาหมอเฮ้ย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 เห็นกล้องไม่ได้ครับเห็นกล้องไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับหมอโอครับ หมอ
โอ้
เอาเอา
กัน
เอา
หนึ่งสอง
เอา เอา ยกอ่ะ ยกอ่ะ
ขำเดิน
เอาเดี๋ยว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 
ขำกันเดี๋ยว
เอากล้ามาให้เอายกเอา เดี๋ยวมาจูบกันนี่นี่ โอ้
มันง้างยังไงนะมันง้างยังไงนะ
ยกมา
มันง้างแล้ว
ยกมา โอ้ เอาไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถอยหลังหน่อยหัน
บิดคอกันบิดคอกันยกถอยหลังหน่อย
ถอยหลัง
ถอยหลังหน่อยเดี๋ยวถอยหลังก่อน
ถอยหลังก่อน
ถอยหลังหน่อย อ้าวบิดคอให้
ได้แล้ว
โอเค
ไว้หน้าไปบุญไว้หน้าไปบุญไปที่เปียงเปียงบุญเลย ไปบุญไปที่เปียง
เปิ่นจอดนี่จะดีก็จะมาหาเปิ่นนี่แน่
หมอไปขวานี่เลยขึ้นขวาเลยหมอขึ้นขวาเลย
จัดไป
หมอพ้น หนึ่งสองเร่งครับพ้นนี่เลย
โอ้ไปแล้วครับ